มาเปลี่ยนลุคกันค่ะทุกคน อ่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าผมเกรซเนี่ยมันกระดำกระด่างไม่สวยเลยอ่อนๆเข้มๆไม่เท่ากันนะคะ วันนี้เกรซก็เลยจะมาเปลี่ยนลุคกันค่ะ เกรซจะเปลี่ยนลุคยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อ่ะคือเท้าความก่อนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเกรซเคยย้อมผมข้างในเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าสีผมออกมาเนี่ยมันก็ไม่ชมพูนะ แล้วเกรซก็ย้อมผมก่อนไปอังกฤษไม่กี่วันนะคะ แล้วพอกลับมาจากอังกฤษเนี่ยผมก็คือแบบ fade ออกหมดแล้ว แล้วชมพูก็คือติดอยู่กับเกรซแค่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ทุกคน และคือตอนนี้นะคะเกรซย้ายโรงเรียนใหม่นะคะ เจอสังคมใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ แล้วก็ทำงานเยอะมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เกรซก็เลยอยากจะเปลี่ยนลุคให้ตัวเองบ้างนะคะ ให้แบบว่าแปลงโฉมแปลงร่างให้สวยสะบัดเลยค่ะ ซึ่งเกรซถ่าย TikTok ไปมาใช่ไหม และทีเนี้ยเกรซก็เจอยาย้อมผมตัวหนึ่งที่แบบมันฮิตมากใน TikTok เลยทุกคนก็คือแบบถ่ายไปไหนก็เจอแต่ยาย้อมผมตัวเนี้ย แล้วที่สำคัญนะคะ มันราคาถูกมากๆถูกจนแบบไม่ต้องจิกตังค์แม่ซื้ออะด้วยความที่เกรซไม่เชื่อใครง่ายๆนะคะ เกรซก็เลยซื้อมาลองเองเลยค่ะทาดา Garnier Color Naturals ห้าจุดสามสอง สีน้ำตาลคาราเมลค่ะ ที่เกรซเลือกสีนี้นะคะ หนึ่ง เพราะว่าสีนี้เนี่ยฮิตมากๆนะคะ แล้วก็สองก็คือว่าสีนี้เนี่ยให้ลุคความแบบเป็น feel สีน้ำตาลธรรมชาติ เป็นคุณหนูเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเพราะว่าเกรซเนี่ยครั้งที่แล้วทำสีชมพูใช่ไหมดูเปรี้ยวไปหน่อย <laughs> ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็คือจึ้งมากเพราะราคาเขาแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนไม่ต้องแอบจิกตังค์ป๊าป๊ามามามาซื้อแล้ว ภายในซองก็จะมีทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ จะมีซองสีผม แล้วก็ developer ไว้ผสมคู่กัน แล้วก็มีคู่มือรายละเอียด แล้วก็แถมถุงมือมาให้ด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเกรซก็จะมาเริ่มย้อมผมกันแล้วนะคะ ขั้นตอนการย้อมผมของเกรซใช่ไหมก็คือเกรซอะจะเก็บผมขึ้นไปครึ่งหัวก่อนนะคะ เพื่อให้ย้อมผมข้างในได้ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ ว้าว ทุกคน layer ล่างข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าค่อนข้างสิงโตเลยนะคะ เกรซเหมือนสิงโตไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้างบนต่อนี่นะคะ มาเรามาทำกันเลย อ่ะทุกคนคะตอนนี้ที่เกรซย้อมผมให้ทุกคนดูอยู่นะคะ ก็คือว่ามันทุรักทุเลมากในการที่ถ่ายไปด้วย แล้วก็ย้อมผมไปด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนมันยากมากเลยนะคะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคการย้อมผมให้ทุกคนเลยละกันนะคะอ่าวิธีการย้อมผมของเกรซนะคะ ก็คือว่าเราจะป้ายสีเนี่ยให้ทั่วผมเลยนะคะ แต่ว่าเว้นโคนที่มันติดหนังหัวไว้ก่อน ถามว่าเพราะอะไรก็คือว่าเกรซก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาที่เกรซไปแบบว่าร้านทำผมกับมาม่าใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าเว้นตรงโคนไว้ก่อนเพื่อไม่ให้แบบหนังหัวแสบอะไรประมาณนั้นนะคะ เดาว่าเดาล้วนๆอ่าแล้วก็เพื่อความสม่ำเสมอของสีผมนะคะ ก็คือจุดไหนที่แบบจุดที่มันเข้มที่สุดอะทุกคนเราก็จะทิ้งไว้แบบให้นานที่สุดนะคะแล้วเราก็จะใส่ยาย้อมผมไปเลยค่ะโบโบเยอะๆหนาๆเลยนะคะอย่างนี้โบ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 ลงไปเลยหนามากเลยทุกคนอ้าสภาพเกตอ่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ก็ปราศจากแอมโมเนียด้วยนะคะ เวลานั่งย้อมเนี่ยมันก็จะไม่แสบหัวนะคะ ทุกคนแล้วก็กลิ่นอะจากตัวเกตจริง ๆ เลยนะคะ ก็คือว่ากลิ่นอะมันไม่เหม็นเลยทุกคนมันหอมมากมัน feel แบบเหมือนลง conditioner ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำให้ผมเสียด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีน้ำมันสกัดจากธรรมชาติบำรุงผมให้อีกสิบเท่าเลยค่ะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะติดทนนานประมาณสิบอาทิตย์เลยนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณ เอ่อสามเดือนทุกคนสามเดือน สุดยอดมากนะคะ แล้วก็เกรซเห็นรีวิวใน YouTube มานะคะ เขาติดสามเดือนจริงๆเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องมาย้อมบ่อยๆเนาะก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคน
A few moments later.
เสร็จแล้วนะคะ สีผมลุคใหม่ของเกรซตอนนี้อยู่ในร่มนะคะ สีก็อาจจะยังออกไม่ชัดเจนเท่าตอนออกแดดนะคะ ซึ่งย้อมผมเสร็จแล้ว จะอยู่บ้านทำไมออกไปโชว์ความสวยความปังกันค่ะ เดี๋ยวเราไปให้ป๊าป๊ามามาดูกันค่ะ นี่เขาดูทีวีกันอยู่ นี่ทุกคน มานี่มานี่มานี่
สีผมใหม่เหรอ
ใช่สีผมใหม่เกรซเอง
โอ้ย ไหน
ใช่โอ๊ย
ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อย เออ ต้องสีแบบนี้ดิ แบบว่า ดูลุคคุณหนูดูใสๆดูเรียบร้อยเลย
อันนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะ
สีน้ำตาลคาราเมลค่ะ
เออเออเออ
หวานไหมคาราเมลนี่ลองชิมได้ไหม
ได้ลองชิมเอ้ยไม่ใช่แล้ว เป็นไงสวยไหม
เออเออ โอเคเลยหมาว่ามันมันเหมาะคือมันก็จะไม่ดำ
งั้นเราไป งั้นเราไปเฉิดฉายข้างนอกกันไหมนะ
ไป
รับผมไป
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐. 그냥 천천히 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만 하지마. 그런 거랑 차이가 있어 baby. oh, oh, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. oh.
ใครอยากย้อมผมแบบเกรซนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ บ๊ายบาย